มันพีคก็คือเวลาส่งเทปใช่ไหมคะเขาก็จะแบบปกติไปคนเดียวแว้นไปอย่างปัจจุบันเรารีบไปไหนเราแว้นมอเตอร์ไซค์ไปแต่ที่ช่อง7เขาคือความรอบคอบเขาจะไปกัน
เออ ยังไงอ่ะ
2-3 คน
เพื่อเทปอันเดียวอะนะ
เพื่อเทปอันเดียวให้ทายว่าเพื่ออะไร
ทำไมอะแบบมันไกลน้ำมันหมดเหรอหรืออะไรหรือไง
เผื่อคนข้างหน้ามันอะไรจะมีคนที่สอง
<laughs> เผื่อข้างหน้ารถชนอย่างเงี้ยเหรอ
Second ใช่ second choice
อีกสองก็คือต้องมารับเทปจากอีกคนแรกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คนแรกแล้วก็อ่ะคนที่สามอาจจะเอาคนที่หนึ่งไปดูแลต่อไปปฐมพยาบาลต่อ หรือใดๆ whatever อ่ะคนที่สองอาจจะแบบว่าพังอีกอ่ะคนที่สาม
รับช่วงต่อ
รับช่วงต่อแล้วก็ไปต่อเพื่อที่ว่าให้ทุกคนสามารถได้ดูทีวีละครช่องเจ็ดได้โดยที่จอไม่ดำเคยมีเหตุการณ์ที่มันแบบว่า
เฮ้ย
พี่คนนึงเกิดอุบิเหตุขึ้นมาแล้วพี่คนที่สองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล
เอ อ้
วพี่คนแรกเขาก็เจ็บหนักเขาก็เลยมาเป็นนโยบายของกองใหม่อ่ะไปสามเลยใช
เราต้อง มีสามเลยจ้า เธอ่มันเลิศมากเลยอันนี้เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีสาม choice ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ป้องกันไม่งั้นถ้าไปส่งไม่ได้คือจอดำนะคะ
จอดำจอดำ